โรงเรียนบ้านโคกรังน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้จัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ภายใต้การบริหารงานของนางสวงสุดาแก้วแพง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกรังน้อย กิจกรรมครื้นเครงกับเพลงคาเฟอีน เป็นกิจกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครูพรทิพย์แจ่มหอม ครูชำนาญการพิเศษเป็นผู้ดูแลกิจกรรม กิจกรรมครื้นเครงเพลงคาเฟอีน เป็นกิจกรรมการสืบเสาะอิสระของนักเรียน เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการทดลองวิทยาศาสตร์ ที่เป็นกระบวนการแสวงหาความรู้ หรือการค้นคว้าหาคำตอบในสิ่งที่นักเรียนอยากรู้หรือสงสัย โดยวิธีการที่หลากหลายตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2565 ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่นักเรียนได้เลือกศึกษาตามความสนใจของตนเอง นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เพื่อค้นหาคำตอบด้วยตนเอง จากประสบการณ์ตรง นักเรียนมีความสนใจกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบ มั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก เกิดทักษะทางวิทยาศาสตร์ มีความภาคภูมิใจในตนเอง นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมครื้นเครงกับเพลงคาเฟอีน ซึ่งเป็นกิจกรรมสืบเสาะที่เกิดจากความสงสัยของนักเรียน ส่งผลให้นำไปสู่การสืบเสาะเกี่ยวกับคาเฟอีน และลักษณะของกาแฟชนิดต่างๆ ที่อยู่ในเนื้อเพลงคาเฟอีนของหญิงลีศรีชุมพล ซึ่งเป็นบทเพลงที่ได้รับความสนใจในหมู่นักเรียน นักเรียนเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับคำว่าคาเฟอีน จึงเกิดเป็นกิจกรรมดังกล่าวขึ้น โดยผลจากการสืบเสาะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรม คือ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคาเฟอีน และลักษณะของกาแฟแต่ละชนิดในเพลงคาเฟอีน ถูกต้องตามข้อสันนิษฐาน ข้อสงสัย คือ คาเฟอีนเป็นสารอาหารที่อยู่ในกาแฟ ประโยชน์ของคาเฟอีนคือ ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเกิดความกระปรี้กระเปร่าไม่ง่วงนอน แต่ถ้ารับประทานมากเกินไป จะทำให้เกิดโทษต่อร่างกาย กาแฟแต่ละชนิดที่อยู่ในเนื้อเพลง มีส่วนผสมและรสชาติแตกต่างกัน นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถเผยแพร่ความรู้ที่ได้จากกิจกรรมสืบเสาะครั้งนี้ และจากการทำกิจกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้มีการนำผลงานมาเผยแพร่ให้กับนักเรียนชั้นอื่น ๆ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชม และยังไขข้อสงสัยให้แก่เพื่อนนักเรียนที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับความหมายของคำว่าคาเฟอีน รวมไปถึงชนิดของกาแฟต่างๆ
และในวันที่ 22 มีนาคม
พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านโคกรังน้อยได้มีการจัดกิจกรรม Open House และการเปิดบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยการนิเทศติดตามผลกิจกรรมการดำเนินงาน โดยศึกษานิเทศ
นางปิยวรรณ เชิญทอง
ศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ตรวจเยี่ยมชมผลงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา
โดยคณะครูได้มีการจัดแสดงผลงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมไปถึงการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในบทเพลงคาเฟอีนของหญิงลี ศรีชุมพล จากนั้นเป็นการนำเสนอผลงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในกิจกรรมสืบเสาะครื้นเครงกับเพลงคาเฟอีน ผลจากการดำเนินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา นักเรียนมีความสนใจและให้ความร่วมมือในกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่มีความ active นักเรียนได้มีส่วนร่วม รวมไปถึงการกล้าแสดงออก การแสดงความคิดเห็น ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ส่งผลให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองในด้านต่างๆ และเป็นโครงการที่สามารถช่วยกระตุ้นให้นักเรียนพ้นจากภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ได้เป็นอย่างดี